สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเช่นเดิมนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ มาพบกับคุณครูโบในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องความเป็นไทยไปแล้วยังไม่จบนะที่ครูทิ้งเอาไว้นะคะ ความเป็นไทยที่เราเรียนเมื่อคาบที่แล้ว มีอะไรกดไม่ไปเลยอ่ะเด็กๆ ใส่ครูโบต้องซื้อคอมใหม่หรือเปล่า อันนี้เราก็เรียนไปแล้วนะคะนี่ การไหว้ที่เราส่งภาพการไหว้ของเด็กๆมาอุ๊ยตบมือให้ก่อน เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ต่อไปวันนี้ก็จะเป็นเรื่องความสำคัญของภาษา ไทยนั่นเองค่ะ ภาษาไทยนะคะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยเราจึงควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วยการปฏิบัติดังนี้ค่ะ ภาษาไทยมีความสำคัญนะคะแล้วประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่โชคดีมากมีภาษาเป็นของตัวเองไปดูเลยค่ะ โบสอนหลายห้องครูโบคอแห้งมากขออภัยเวลา กลืนน้ำลายนะคะการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4การพูดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนมีอะไรการพูดออกเสียงภาษาไทยชัดเจนแพน สวัสดีครับถูกไหมอะ ผิดต้องเป็นสวัสดีครับครูโบมีเสียงนะคะ สวัสดีครับเป็นไง
สวัสดีครับ
อันนี้ผิดนะคะต้องมีรอเรือเอาใหม่อันนี้ถูกต้องนะ
สวัสดีครับ
เด็กๆลองพูดดูสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ ไม่พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็นนะคะ ทำไมอ่ะ ไม่พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษเพราะจะทำให้เกิดความสับสนเรื่องของความหมายแก่ผู้ฟังได้ ถ้าเราพูดปนอาจจะสับสนเนาะเช่น I ไม่รู้ I ไม่รู้ ถ้าเป็นแบบศัพท์ไทยคำภาษาอังกฤษคำ I ก็แปลว่าฉัน อาจจะเป็นว่าฉันไม่รู้แต่ถ้าเป็นคำว่าไทย I คืออะไรคะ I คือ <coughs> I คือ I คอก I แคกนะคะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าฉันไม่รู้แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องบอกว่า I ไม่รู้เลย ฉันไม่ understand อะไรแบบนี้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าพูดไทยคำอังกฤษคำนะคะฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยเราให้คงไว้ด้วยต่อไปค่ะพูดคำควบกล้ำให้ถูกต้อง คำควบกล้ำมี2ชนิดคือคำควบแท้และคำควบไม่แท้ อันนี้จะต้องเป็นครูภาษาไทยเนาะคำควบแท้จะมีอะไรมี กราบ กรวยส่วนคำไม่แท้ก็จะเป็น เศร้า สร้อย ของเราป.1 เนาะยังน่าจะยังไม่เรียนนะเดี๋ยวคุณครูยุวดีจะเป็นคนสอนเรานะเรื่องคำควบกล้ำต่างๆการสะกดคำอะไรแบบนี้ ต่อไปเขียนคำให้ถูกต้องตามตัวสะกดตามตัวสะกด แม่กอกาเช่นคำว่าหูตาขาปลาเสือ นี่น่ารักจังอ่อนน้อย หูตาขาปลาเสือแม่กอกานะคะแม่เกยใช้คำว่าเคยใบเตยแม่กกใช้คำว่าเลขกาก แม่กลใช้คำว่ากินกัน สำหรับภาษาไทยเนาะเยอะเนาะต้องมีแม่กอกาแม่นู่นนี่นั่นไปหมด ต่อไปค่ะ เป็นการสรุปแล้ว หมดแล้วค่ะสำหรับหลักการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องก็มีแค่ 4 หัวข้อใหญ่ๆก็คือ 1. การพูดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจน 2. การพูดภาษาไทยต้องไม่ปนภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็น 3. การต้องพูดควบกล้ำให้ถูกต้องและ 4. เขียนคำให้ถูกต้องตามตัวสะกดนั่นเองค่ะแต่อันนี้ก็เป็น หน่วยที่1ก็คือเรื่องความเป็นไทยนะคะก็จะมีเรื่องมารยาทเรื่องความกตัญญูแล้วก็ความสำคัญของภาษาไทยนะคะ สำหรับมารยาทก็แยกย่อยเป็นการทักทายแล้วก็การไหว้การทักทายนะคะผู้ชายก็บอกว่าสวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงก็บอกว่า สวัสดีค่ะโอเคทักทายแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะการไหว้ก็เหมือนการไหว้มี3ระดับ1ไหว้พระสงฆ์2ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติผู้ใหญ่3ไหว้บุคคลทั่วไปหรือบุคคลเสมอกันอันนี้แบบครูชื่นชมเด็กๆชื่นชมผู้ปกครองมากเลยค่ะที่ส่งภาพมาให้ครูประทับใจมากค่ะ ตบมืออีกครั้งประทับใจมาก แล้วก็เรื่องความกตัญญูกตเวทีนะคะก็ ความกตัญญูต่อพ่อแม่เราต้องทำไงเชื่อฟังคำสั่งสอนตั้งใจเรียนช่วยท่านทำงานดูแลท่านเมื่อเจ็บป่วยดูแลท่านเมื่อมาจากทำงานนั่นเองคุณครูก็บอกไปแล้วว่าต้องทำแบบไหนบ้างแล้วก็วันนี้เราก็เป็นในเรื่องของความสำคัญของภาษาไทยนะคะสรุปรวบยอดทุกอย่าง ก็คือพูดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนพูดคำควบกล้ำให้ถูกต้องไม่พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็น เขียนคำให้ถูกต้องตามตัวสะกด นี่ก็มีแค่นี้สำหรับภาระงานนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นคาบหน้าเนาะภาระงาน เขียนนิดนึงพอเนาะแต่เขียนอันนี้ดีกว่า นี่เขียนอันนี้พอหนูก็คือเลยค่ะวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชื่อชั้นเลขที่การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วก็เขียนเลยพูดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนไม่พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็นพูดคำควบกล้ำให้ถูกต้อง เขียนคำให้ถูกต้องตามตัวสะกดเยอะไหม สำหรับครูครูว่ามันเยอะเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกลูกเขียนไปลูกเดี๋ยวเราก็เก่งเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้ว จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูก็จะขึ้นในเรื่องของรักชาติศาสน์กษัตริย์อีกสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะคุณครูทราบดีทราบถึงปัญหาทุกอย่างว่าบางคนอาจจะไม่มีเวลาบางคน กลับมาบ้านแล้วก็เหนื่อยแล้วก็อยากให้เราช่วยกันเนาะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเลือกได้คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆมาโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้มันเป็นวิกฤตจริงๆค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสู้ๆนะคะ เพื่อบุตรหลานของเราค่ะ สวัสดีค่ะ